สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's day วันนี้นะคะ จะมาอัปเดตพายุโมลาเบค่ะ และประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใครยังไม่กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดให้นุ้ยด้วยนะคะ กดตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ และทุกๆกำลังใจค่ะ พายุไต้ฝุ่นโมลาเบนะคะ ตอนนี้ยังอยู่บนเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะ และมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ เคลื่อนตัวไปทางตะวันตกด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ และจะทวีความรุนแรงขึ้นค่ะ ก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่เวียดนาม สปป.ลาว และเข้าภาคอีสานตอนกลางของไทยนะคะ ในช่วงวันที่ 28-30 ตุลานี้ค่ะ คาดว่านะคะ พายุลูกนี้จะทำให้ฝนตกและได้น้ำฝนปริมาณค่อนข้างมากเลยค่ะ เนื่องจากโมลาเบเคลื่อนที่เร็วและมีขนาดใหญ่ค่ะ ประมาทกับเขาไม่ได้เลยนะคะ และถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะคะ นุ้ยก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันค่ะ ส่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องพายุ Depression Sodel พายุระดับ 2 ตอนนี้เป็นพายุระดับ 2 แล้วนะคะ ฉบับที่ 11 ค่ะ พายุโซนร้อนโซเดล พายุระดับ 3 บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ได้อ่อนกำลังลง เป็นพายุ Depression พายุระดับ 2 แล้วค่ะ ที่ละติจูด 18.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 107.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุด ใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกนะคะ ด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าพายุโซเดลนะคะ จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้ค่ะ วันที่ 26 นะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะ ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนกับมีลมแรงค่ะ บริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ นี่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาฟังพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ YR ค่ะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2563 บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในภาคเหนือสำหรับร่องมรสุมนะคะยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตอนล่างทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับ คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือนะคะในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อันหนึ่งพายุดีเปรสชันโซเดลนะคะพายุระดับ 2 บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ มีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในวันนี้นะคะ และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับค่ะส่งผลทำให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนกับมีลมแรงนะคะสำหรับพายุไต้ฝุ่นโมลาเบพายุระดับ 5 ค่ะบริเวณประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคม 2563 ค่ะ จากนั้นนะคะจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 28 ถึง 29 ตุลาคม 2563 นะคะแล้วก็จะอ่อนกำลังลงในระยะต่อไปค่ะ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆค่ะภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อยนะคะ10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะยอดดอยนะคะอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะวันนี้มีฝนโปรยละอองละอองตอน 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนนะคะ 0.9 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะมีฝนโปรยตอนเช้าถึง 9 โมงเช้าค่ะปริมาณฝน 1.4 มิลลิเมตรพรุ่งนี้มีฝนช่วงเย็นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานอากาศเย็นกับมีลมแรงโดยมีฝน20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 18-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียส อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะคะ ฝนโปรยช่วงเช้าถึง 9 โมงเช้าค่ะ และตกอีกทีตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้า 1.0 มิลลิเมตร และช่วงบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น 0.9 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี ฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะ วันนี้ไม่มีฝน พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนด้วยนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ครึ้มทั้งวันเลยค่ะวันนี้ แต่โชคดีนะคะที่ไม่มีฝน พรุ่งนี้มีฝนนะคะ อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ครึ้มทั้งวันด้วยค่ะ ไม่มีฝนค่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนนะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีอากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียสค่ะ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ช่วงเช้ามีเมฆบางส่วน ส่วนช่วงบ่ายท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ไม่มีฝนนะ พรุ่งนี้มีฝนนะคะ แต่ไม่มากค่ะ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม มีเมฆบางส่วนค่ะ มีฝนละอองละอองช่วงเที่ยง ถึงบ่าย 2 โมงนะ ปริมาณฝน 0.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนคล้ายกับวันนี้ค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศดี สลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะ ส่วนพรุ่งนี้มีฝนค่ะ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีฝนค่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันตกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรมีฝนช่วงบ่ายโมงยาวไปจนถึง5ทุ่มเลยนะคะปริมาณฝนช่วงบ่ายถึง6โมงเย็นเนี่ย 6.5 มิลลิเมตรช่วง6โมงเย็นถึง5ทุ่ม 1.5 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส แดดดีค่ะวันนี้ไม่มีฝนนะคะพรุ่งนี้มีฝนปรอยๆค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดระนองมีฝนช่วงเช้าถึง9โมงค่ะและมีฝนอีกทีก็ตอนเที่ยงถึง6โมงเย็นนะคะ ตอนดึกๆอีกรอบนึงนะ5ทุ่มยาวไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ปริมาณน้ำฝนนุ้ยจะแจ้งถึงเที่ยงคืนนะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึง9โมงเช้า 1.8 มิลลิเมตรช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็น 1.7 มิลลิเมตรและช่วง5ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะก็ 1.8 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะมีฝนช่วงเช้าจนถึงบ่ายโมงค่ะและมีฝนอีกทีก็1ทุ่ม ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงบ่ายโมงนะคะ 1.9 มิลลิเมตรและช่วงทุ่มก็ 0.4 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลค่ะมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศเย็นนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย